ทันข่าวทันเหตุการณ์ กดติดตามทั้ง เฟซบุ๊ก และ ยูทูบ ข่าว สาม ทีวี เอาไว้เลย
สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วนะครับสำหรับตอนนี้ก็เป็นช่วงตอนเย็นเนาะ ผมก็ได้ไปเจอข่าวหนึ่งมานะครับ ก็ถือว่าเป็นข่าวดีเลยนะครับ นั่นก็คือ บัตรคนจน หนึ่งจุดหนึ่งสี่ ล้านรายเฮ ดีเดย์ สี่ กรกฎาคมนี้นะครับ รัฐบาลโอนเงิน สามพัน บาท รวดเดียวเลยนะครับ ก็คือวันพรุ่งนี้แล้วนะครับ เนื้อหาข่าวก็มีดังนี้นะครับผม ผู้อำนวยการนะครับสำนักงานเศรษฐกิจการคลัง สสค นะครับผม กล่าวไว้ว่าวันพรุ่งนี้หรือวันที่ สี่ กรกฎาคมนี้นะครับ กรมบัญชีกลางจะโอนเงินผ่านบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะครับผม หรือบัตรคนจนนะครับจำนวน หนึ่งจุดหนึ่งสี่ ล้านราย วงเงินรวมแล้วนะครับ สามพันสี่ร้อยยี่สิบ ล้านบาทนะครับผม โดยโอนเงินให้ หนึ่งพัน บาทเป็นระยะเวลา สาม เดือนนะครับผม รวมเป็นเงินรายละ สามพัน บาทในครั้งเดียวเลย ซึ่งเป็นไปตามที่ครม.นะครับให้กระทรวงการคลังช่วยเหลือกลุ่มผู้ถือบัตรคนจนเพิ่มเติม เนื่องจากนะครับ กลุ่มนี้ยังไม่ได้รับการช่วยเหลือมาจากมาตรการต่างๆของรัฐบาลนะครับผม จากจำนวนผู้ถือบัตรคนจนทั้งหมด สิบสี่จุดห้า ล้านรายนะครับผม คาดว่าคนกลุ่มนี้นะครับ จะใช้เงินหมดอย่างรวดเร็วนะครับ หรือใช้หมดในคราวเดียวเลยนะครับผม เพราะว่าช่วงโควิด สิบเก้า นะครับผม คนกลุ่มนี้มีค่าใช้จ่ายเงินจำนวนมากนะครับ เงินจำนวนนี้จะนำไปช่วยเหลือเงินเยียวยาได้ และการใส่เงินลงในบัตรสวัสดิการเพื่อให้นำไปใช้จ่ายนั้นนะครับ ยังช่วยกระตุ้นการบริโภคในประเทศอีกด้วย ส่วนการเปิดลงทะเบียนสวัสดิการแห่งรัฐรอบใหม่นั้นนะครับ จะเปิดให้ลงทะเบียนได้หลังจากสถานการณ์โควิด คลี่คลายลงก่อนนะครับ เพราะต้องดูช่วงเวลาที่เหมาะสม รวมถึงงบประมาณที่ได้รับด้วย ซึ่งในปัจจุบันนะครับผมกระทรวงการคลังได้รับงบประมาณจากรัฐ เพื่อสนับสนุนค่าใช้จ่ายผ่านบัตรคนจนปีละ สี่หมื่น ถึง ห้าหมื่น ล้านบาทเลยนะครับผม ส่วนจำนวนผู้ลงทะเบียนบัตรคนจนนะครับผมมีจำนวนเท่าไหร่นั้น ต้องดูหลักเกณฑ์ที่เปลี่ยนแปลงไปจากเดิมด้วย ซึ่งเกณฑ์ครั้งนี้นะครับ อาจจะเปลี่ยนมาใช้การพิจารณาได้รวมในครัวเรือนแทนนะครับผม แทนการพิจารณารายได้บุคคล ซึ่งเดิมกำหนดไว้ว่าต้องมีรายได้ไม่เกิน หนึ่งแสน บาทต่อปีนะครับ รองอธิบดีกรมบัญชีกลางนะครับ ในฐานะโฆษกบัญชีกลางกล่าวไว้ว่าสำหรับผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐจำนวน หนึ่งจุดหนึ่งสี่ ล้านรายนะครับ ที่ได้รับสิทธิ์จะต้องไม่เป็นผู้ประกันตนตามมาตรา สามสิบสาม นะครับ ของสำนักงานประกันสังคม และไม่ได้เป็นเจ้าหน้าที่ในหน่วยงานรัฐ อีกทั้งยังต้องไม่เคยได้รับเงินช่วยเหลือใดๆจากโครงการของภาครัฐเลยนะครับ ได้แก่นะครับ โครงการเราไม่ทิ้งกัน โครงการช่วยเหลือเกษตรกร และโครงการช่วยเหลือกลุ่มเปราะบางนะครับ กรมบัญชีกลางได้กล่าวอีกนะครับว่าได้เบิกเงินแทนสำนักงานเศรษฐกิจการคลัง เพื่อจ่ายให้ผู้มีสิทธิ์โดยการโอนเงินเข้ากระเป๋าอิเล็กทรอนิกส์ e-money นะครับในบัตรสวัสดิการแห่งรัฐจำนวนเงินทั้งสิ้น สามพัน บาท ซึ่งจ่ายเพียงครั้งเดียว ในวันที่ สี่ กรกฎาคมนี้นะครับ ก็คือวันพรุ่งนี้แล้ว อีกข่าวหนึ่งนะครับ ลุ้นเพิ่มสิทธิ์เงินอุดหนุนบุตร หกร้อย บาทแบบถ้วนหน้า คุณจุรินทร์นะครับสั่งศึกษาความเป็นไปได้ เตรียมความพร้อมจ่ายเงินอุดหนุนเด็กเล็กนะครับ หกร้อย บาทกันทั่วหน้า นางสาวรัชดาธดาดิเรกนะครับ รองโฆษกนายกนะครับ รัฐมนตรีเปิดเผยว่า วันนี้นะครับ สอง กรกฎาคม ที่ผ่านมา นายจุรินทร์นะครับ รองนายกรัฐมนตรีเป็นประธานการประชุมคณะกรรมการส่งเสริมการพัฒนาเด็กและเยาวชนแห่งชาติครั้งที่หนึ่ง ซึ่งนายจุรินทร์นะครับ ได้มีข้อกังวลถึงครอบครัวที่มีเด็กเล็ก เนื่องจากได้รับผลกระทบจากการแพร่ระบาดของเชื้อโควิด สิบเก้า นะครับ มากกว่าครอบครัวที่ไม่มีเด็กเล็ก เพราะรายจ่ายในครอบครัวที่มีการเพิ่มขึ้น จากเหตุศูนย์เลี้ยงเด็กนะครับผม และโรงเรียนปิด มีค่าใช้จ่ายในการจัดหาอุปกรณ์ป้องกันไวรัส และผู้ปกครองมีรายได้ลดลง ขาดรายได้ ซึ่งสถานการณ์ดังกล่าวนะครับ จะมีผลต่อการดูแลเด็กเล็ก ให้ได้รับอาหารและการตรวจสุขภาพที่เหมาะสม ในส่วนวาระสำคัญที่มีในประชุมนะครับ ก็คือเห็นชอบหลักการให้เงินอุดหนุน หกร้อย บาทต่อเดือน เด็กอายุ ศูนย์ถึงหก ปี แบบถ้วนหน้า รวมดำเนินการตั้งแต่ปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เป็นต้นไป จากที่ปัจจุบันให้เงินอุดหนุนแก่เด็กเฉพาะครอบครัวที่มีฐานะ รายได้เฉลี่ยของสมาชิกในครัวเรือนไม่เกิน หนึ่งแสน บาทต่อคนและต่อปี การเสนอให้จ่ายแบบถ้วนหน้านี้ เพื่อแก้ไขปัญหาตกหล่นของเด็กจากครอบครัวยากจน ที่เข้าไม่ถึงสวัสดิการที่มีผู้สูงถึง สามสิบเปอร์เซ็นต์ ด้วยเหตุผลที่ว่าเพราะกระบวนการคัดเลือกมีความยุ่งยาก การตัดสินใจว่าใครจนไม่จนโดยเจ้าหน้าที่ไม่สอดคล้องกับสภาพความเป็นจริง การเข้าใจคลาดเคลื่อนเรื่องคุณสมบัติผู้มีสิทธิ์อีกครั้ง ยังพบว่าคนที่ยิ่งจนกลับเป็นผู้ที่ไม่ได้รับสมัคร บางคนคิดว่าตนเองไม่มีสิทธิ์ บางคนเตรียมเอกสารไม่ครบ โดยการจ่ายเงินอุดหนุนแรกเกิดแบบถ้วนหน้านี้นะครับ จะสามารถดูแลเด็กวัย ศูนย์ถึงหก ปีจำนวน หนึ่งจุดสี่ ล้านคน ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เพิ่มจาก หนึ่งจุดเก้าเก้า ล้านคน ที่จ่ายแบบปัจจุบันด้วยเกณฑ์รายได้ครอบครัวเฉลี่ยไม่เกิน หนึ่งแสน บาท ทั้งนี้จำนวนเด็กจะค่อยๆลดลง เนื่องจากเด็กเกิดน้อยลง ทำให้มีที่ต้องจ่ายแบบถ้วนหน้าประมาณ สามจุดแปด ล้านคน ในปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบ นั่นเองนะครับ ทั้งนี้นะครับที่ประชุมมอบหมายให้กระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ แต่งตั้งคณะกรรมการเตรียมความพร้อมจัดสวัสดิการเงินอุดหนุนแบบถ้วนหน้า โดยมีผู้แทนจากหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเป็นคณะทำงานเพื่อศึกษาความเป็นไปได้ และทำแผนดำเนินการงาน งบประมาณกลับมาเสนอคณะกรรมการอีกครั้ง อีกทั้งนะครับก่อนเสนอต่อคณะรัฐมนตรีเพื่อพิจารณาต่อไป นายจุรินทร์นะครับ รองนายกรัฐมนตรีได้กล่าวย้ำอีกว่า การให้เงินอุดหนุนเด็กแบบถ้วนหน้า จะเป็นหลักประกันรายได้เพื่อให้แน่ใจว่าครอบครัวที่มีเด็กเล็กในประเทศไทยจะสามารถหาสิ่งจำเป็นสำหรับเด็กได้อย่างต่อเนื่อง ทั้งด้านอาหารและการเดินทางไปสถานที่พยาบาล รวมถึงเป็นการรองรับครอบครัวคนจนใหม่ที่จะเพิ่มขึ้นจากผลกระทบโควิด สิบเก้า
หากใครมีคำถามเพิ่มเติมหรือว่าข้อสงสัยก็สามารถเม้นใต้คลิปวิดีโอได้เลยนะครับ ทั้ง YouTube และก็ Facebook นะครับ ใต้คลิปนี้เลยนะครับ สามารถเม้นสอบถามคำถามปัญหาต่างๆนานาได้เลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นปัญหาเรื่องการได้รับเงินช้าหรือว่าไวนะครับ แนะนำอย่าทักข้อความไป ถ้าทักข้อความไปแล้วไม่มีทางตอบแน่นอนนะครับ เพราะว่าระบบข้อความของอ่าข่าว สามทีวี ทั้ง YouTube แล้วก็แชท Facebook ล่มนะครับเพราะว่าพ่อแม่พี่น้องเล่นทักกันไปวันหนึ่ง สองสามร้อยข้อความนะครับ มองไม่เห็นเลยนะครับ ขาวโพลนไปหมดเลย แนะนำให้เม้นใต้คลิปวิดีโอนี้ได้เลยนะครับ ถ้าใครรู้ก็สามารถช่วยมาเม้นตอบคำถามแล้วก็บอกเพื่อนหน่อยนะครับ ก็ช่วยๆกันเนาะนะครับ ข่าว สามทีวี ก็ตอบไม่ไหว คำถามของท่านจะถูกนำมารวมกันแล้วก็ตอบคำถามในคลิปวิดีโอถัดไปนะครับ แล้วก็พบกันใหม่ในคลิปวิดีโอถัดไปนะครับ สำหรับคำถามที่พ่อแม่พี่น้องที่จะถามกันในคลิปนี้นะครับผม ข่าว สามทีวี นะครับผมก็ไม่มีอะไรมากนะครับ ก็ขอฝากพ่อแม่พี่น้องนะครับ ถ้าไม่อยากพลาด ก็ติดตามข่าว สามทีวี เอาไว้ดีๆนะครับ เช่น Facebook ก็ไปกดถูกใจเพจข่าว สามทีวี เอาไว้เลยนะครับผม แล้วก็ YouTube ก็อย่าลืมกดติดตามเพจข่าว สามทีวี เอาไว้เลยนะครับ เพื่อที่พ่อแม่พี่น้องจะไม่ได้พลาดโอกาสสิทธิต่างๆนานานะครับ เช่นบัตรสวัสดิการแห่งรัฐเงินเยียวยา หรือว่าโครงการใหม่ๆของรัฐบาลที่เขาจะมีมาช่วยเหลือประชาชนนะครับ จะได้เป็นการบอกต่อกันนะครับ ไม่ว่าเป็นเกษตรกรเงินอุดหนุนเด็ก หรือเป็นเงินช่วยภัยแล้ง เงินเด็กแรกเกิด เงินค่าเทอมลูกนะครับผม สุดท้ายนี้ข่าว สามทีวี ไม่มีอะไรจะขอมากมายครับ ก็ขอให้พ่อแม่พี่น้องที่รับฟังรับชม ก็ขอให้มีสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับ ร่ำรวยมีเงินมีทอง มีโชคมีลาภนะครับ อาจจะถูกหวยรางวัลที่หนึ่งนะครับ ไม่ที่หนึ่งก็ที่สองที่สามก็ยังดีนะครับ ขอให้พ่อแม่พี่น้องที่กำลังฟังตอนนี้ ขอให้พบเจอแต่ลาภลอยนะครับผม ได้เงินได้ทองเงินทองไหลมาเทมานะครับ ขอให้โชคดีกันทุกคนนะครับ อย่าเจ็บอย่าไข้นะครับ สาธุ อย่าลืมกดติดตามช่องข่าว สามทีวี ด้วยนะครับ สำหรับนี้ก็ไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปวิดีโอถัดไป สวัสดีครับ